แล้วสวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมพิชิตอาณาจักรสามก๊กนะครับ แล้ววันนี้ก็มาถึงนะครับกับตำนานใหม่นะครับ2ตัวก็จะมี เคาทูตำนานแล้วก็เอี้ยนสีนะครับตำนาน2ตัวนะครับก็ เดี๋ยวคลิปนี้ผม นี้ผมก็ได้มาครบแล้วแหละผมได้ทั้งเคาทูแล้วก็เอี้ยนสีมาแล้วแต่ทีนี้ก็เดี๋ยวเรามา ดู skill การทำงานของเคาทูก่อนนะครับว่าการทำงานของเขาเนี่ย skill เนี่ย เป็นยังไงแล้วก็น่าจะไปเล่น แนวทางเนี่ยน่าจะไปเล่นกับทัพไหนได้บ้างนะครับก็ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมารีวิวเคาทูตำนานให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับก็อันนี้ผมก็อัพ5ดาวไว้แล้วแต่ว่า เพิ่งได้มาก็ยังไม่มีจิตนะครับยังไม่มีจิตที่จะอัพทะลุนะครับก็เนี่ยล้นๆเลย แต่ทีนี้ในคลิปเนี้ยคือเราจะมาพูดถึงเรื่องของ skill ปลุกของเคาทูนะครับก็คือ skill ปลุกของเขาเนี่ยหลังจากทหารมิตรปล่อย skill ปลุกตื่นนะครับก็จะมีโอกาส 80% นะครับสร้าง damage กายนะครับ 80% ต่อศัตรูที่มีสถานะบวกนะครับสูงสุด2นายแล้วก็ขับไล่ status ด้านบวกทั้งหมดของเป้าหมาย แล้วก็ทำให้ ติดสถานะสังเวชนะครับเพิ่มเติม2ครั้งนะครับ อันเนี้ยสถานะสังเวชนี่ก็เป็นสถานะมาใหม่ซึ่งมาพร้อมกับ ตำนานเคาทูเลยนะครับก็สถานะเนี้ย การทำงานคืออะไรก็เราก็สามารถมาดูที่คู่มือได้นะครับก็ สถานะสังเวชก็จะเป็น สถานะ buff ลบนะครับ buff ลบ ซึ่งสถานะนี้เป็นเอฟเฟกต์ชำระ ที่ได้รับเนี่ยมีโอกาสที่จะไม่ออกผลนะครับก็คือ ขุนพลตัวไหนที่โดน status สถานะโดนสถานะสังเวชเนี่ย ก็ ไม่สามารถที่จะ ก็จะมีโอกาสที่จะไม่สามารถที่ จะล้าง buff ได้นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวผมความคิดนะครับความคิดผมก็น่าจะเป็นประมาณนี้หลังที่ว่าอ่านดูแล้วก็ยังงงๆนิดนึงเอฟเฟกต์ชำระที่ได้รับมีโอกาสไม่ออกผลผมว่าน่าจะใช่นะครับก็คือ สมมุติว่า ติดสถานะ buff ลบอยู่อย่างเงี้ยแล้วทีนี้แบบเหมือนกับว่ามีขุนพล เพื่อนเนี่ย ออก skill ชำระล้างให้เราเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะไม่เห็นผลนะครับ ก็คือไม่อาจจะมีโอกาสที่จะไม่สามารถที่จะชำระล้างสถานะ buff ลบนั้นได้นะครับ ถ้าติดสถานะสังเวชนะครับ อ่ะ อันนี้ skill ปลุกก็จะเป็นประมาณนี้นะก็คือหลังจากทหารมิตรปล่อย skill ปลุกนะครับ อ่ะต่อมาเป็น skill ทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นการสร้าง damage กาย แล้วก็กลยุทธ์นะครับก็คือ ดูเหมือนเคาทูเนี่ย การโจมตีทั่วไปเนี่ยจะเป็น2สายเลยใช่ไหมทั้ง damage กายแล้วก็กลยุทธ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีหินธาตุอยู่ชนิดหนึ่งนะครับ หินธาตุถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็นธาตุไม้นะครับที่เพิ่มทั้ง เดี๋ยวเข้าไปดูกันเพิ่มทั้ง damage กายแล้วก็กลยุทธ์นะครับเดี๋ยวเรามาดู คือตอนแรกเนี่ยผมเองเนี่ย ผมก็ยังงงอยู่ว่าหินธาตุชนิดเนี่ยมันจะใช้กับ ขุนพลประเภทไหนนะครับ เพราะว่า เพิ่มทั้ง อันนี้มองอันนี้อาจจะไม่รู้นะครับเดี๋ยวหาก่อนแป๊บหนึ่งผมเคยเห็นอยู่ น่าจะเป็นธาตุไม้นะครับ มันเพิ่มทั้ง กายแล้วก็กลยุทธ์นะครับ เดี๋ยว ผมว่าผมเคย เห็นอยู่นี่ครับนี่หินธาตุไม้นี่ครับเนี่ย เห็นไหมโจมตีกายบวก69ป้องกันคู่บวก192แล้วก็โจมตีกลยุทธ์บวก3เซนผมว่า ถ้าเคาทูตำนานใส่หินชนิดนี้ก็น่าจะทำให้การโจมตีทั่วไปเนี่ย ของเคาทูเนี่ยน่าจะ แรงนะครับ ก็คือเพิ่มทั้งกายแล้วก็เพิ่มทั้ง กลยุทธ์นะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ผม อัพธาตุทองมาแล้ว แต่ทีนี้เนี่ย สร้าง damage กายและกลยุทธ์ 100% ต่อศัตรูทั้งหมด อัปเกรดฝ่ายโจมตี อัปเกรดฝ่ายตนเนี่ยคือเพิ่มโจมตีคู่ นะครับ ให้ฝ่ายตนเนี่ย 20% นะครับ แล้วก็ ชำระล้าง status ด้านลบและได้รับดำเนินการ สูงค่านะครับ ได้รับสถานะสูงค่า2ครั้ง อันนี้คือ skill ทั่วไปนะครับเรามาดู ทะลุ skill ทะลุนะครับ ก็ บวก1เนี่ยก็คือ คาทูเนี่ยจะสร้าง damage ต่อขุนพลนะครับ ขุนพลเป้าหมายเนี่ย 70% นะครับ และ กำลังทหารของศัตรูที่เสียไปเนี่ยก็คือไม่สามารถที่จะกู้คืนได้ก็คือ มันจะเป็นหลอดเทาๆนะครับ ในหลอดขีดจำกัดของทหารเนี่ย สมมติว่ามีทหาร1,000โดนโจมตีไป500นะครับ ก็คือทหาร500นั้นก็คือจะเสียไปเลยไม่สามารถที่จะใช้ skill เพิ่มกำลังทหาร ได้นะก็คือ ต่อให้เพิ่มยังไงก็คือจะไม่เพิ่มแล้วก็คือจะลดลงเรื่อยๆเหลือ500ก็คือเหลือ500นะครับก็อันนี้ก็ เป็น skill ที่สามารถตอดกำลังทหารของศัตรูได้ดีนะครับก็คือ ค่อนข้างที่จะใช้กันเยอะในการตอดนะครับก็คือเคาทูนี่ก็คือสำหรับตัวผมนี่ก็น่าเล่นนะครับก็คิดว่าน่าจะต้องปั้นเคาทูก่อนเพราะว่าเอี้ยนสี่นี่ก็ไปอยู่กับทัพอวยพรนะครับก็ส่วนตัวผมเองเนี่ยยังไม่ได้ทำทัพอวยพรก็เลยน่าจะต้องเล่นเคาทูก่อนเพราะว่า ยังพอมีทัพลงนะครับต่อมาก็จะเป็นทะลุบวก2นะครับก็เมื่อศัตรูกู้คืนกำลังทหารเนื่องจาก effect skill ก็คือ เมื่อ ศัตรูเนี่ย สมมุติว่ามีหัวโตศัตรูเนี่ยมีหัวโตตำนานใช้ skill เพิ่มกำลังทหารนะครับก็คือ เนี่ยเมื่อศัตรูกู้คืนกำลังทหารเนื่องจาก effect skill ก็จะใช้กำลังใจของตัวเองนะครับ2แต้มชำระล้างด้านลบของตัวเองทั้งหมดนะครับ แล้วก็สร้าง damage กายด้วย 120% สุ่มศัตรู2นายนะครับ นะ damage นี้ก็จะมองข้ามโล่ป้องกันด้วยแล้วก็ขับไล่ status ด้านบวกทั้งหมดของเป้าหมาย แล้วก็ทำให้ท้อแท้ใจด้วยก็คือท้อแท้ status สถานะท้อแท้ก็คือไม่สามารถที่จะรับ buff บวกได้นะครับ แล้วก็ ติดสถานะสังเวชด้วย2ครั้งนะครับ และ นี่ก็คือต่อมาก็จะเป็นบวก3ก็เมื่อขุนพลศัตรูได้รับเอฟเฟกต์ ได้ชำระล้างเอฟเฟกต์นะครับก็จะฟื้นฟูกำลังใจของตัวเอง2จุดนะครับ ส่วนบวก4เนี่ยมันก็จะเป็น skill ปลุกอยู่แล้วแต่จะเพิ่มนะครับจาก skill ปลุกปกติเนี่ย skill ปลุกปกติก็คือ เนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีค่าตรงเนี้ยจะเป็นการสร้าง damage กาย80ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราทะลุบวก4 skill ปลุกเราก็จะเป็นการสร้าง damage กาย 120% นะครับก็ประมาณนี้ส่วนบวก5ก็ คือบวกโจมตีคู่ 20% นะครับอันนี้คือ skill รวมๆของเคาทูนะครับก็ เดี๋ยวเรามาดูว่าการใช้ skill ปลุกตื่นของเคาทูเนี่ย แนวทางการใช้แล้วก็ลงทัพไหนนะครับอันนี้ผมก็ได้เซตไว้แล้วก็เป็น ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นทัพที่ผมเอาไว้ทดลองทัพ ที่ว่าเวลามีขุนพลใหม่ๆมานะครับผมก็จะใช้ทัพนี้ในการเซตนะครับเซตทีมเซตทัพนะครับแล้วก็จะเป็นทัพฟ้าคนนะครับที่ผมเอาไว้เป็นกระสอบนะครับเอาไว้ ให้ขุนพลใหม่ๆมาซ้อมนะครับก็ เดี๋ยวเรามาดู การทำงานก็คือ เมื่อ ทหารมิตรออก skill ปลุกตื่นโอเคอันนี้ผมก็อาจจะอธิบายให้ฟังก่อนนะครับว่า ทำไมผมถึงเลือก6ตัวนี้นะครับเสี่ยวเกี้ยวด้านหลังนี่คือผมไม่นับเอาออกไป ใน6ตัวนี้ก็คือ เป็นการเน้น skill ปลุกนะครับเป็นการออกปลุกโดยที่เพื่อนออกปลุกนะครับก็เลยต้องใช้นะครับใน6ตัวนี้ก็คือ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ โอกาสที่จะออก skill ปลุกเนี่ยค่อนข้างเยอะก็เริ่มจากโจโฉเนี่ยเริ่มรอบมาก็จะออกปลุกก่อนแล้วทีนี้3ตัวหน้าก็จะมีเคาทูลกซุนแล้วก็เกียงอุยนะครับก็เนี่ยสามตัวหน้าเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะออกปลุกตามต่อจากโจโฉนะครับอยู่ที่ว่าใน3ตัวหน้าผมเนี่ยใครจะออกก่อน สมมุติว่าถ้าเกียงอุยออกเดี๋ยวลกซุนมันก็อาจจะออกตามหรือไม่ก็เคาทูออกนะครับก็คือ เนี่ย มันก็จะวนลูปนะก็คือถ้าว่าเกียงอุยออก skill ปลุกก็เหมือนกันนะครับก็คือเคาทูก็สามารถที่จะออกตามเกียงอุยได้ด้วย ทีนี้ลกซุนก็เหมือนกันลกซุนมันก็ออกตามเพื่อนนะครับก็คือถ้าขุนพล ศัตรูเนี่ยโดน skill ปลุกของขุนพลฝั่งเราเนี่ยลกซุนมันก็จะออก skill ปลุกเคาทูมันก็จะมีโอกาสออกตามนะครับเพราะว่าลกซุน ออก skill ปลุกเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการทำงานจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะ เริ่มรอบให้ดู เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า เดี๋ยวโจโฉเราเนี่ยมันจะออกปลุกก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า3ตัวหน้านี่ใครจะออกตามเคาทูออกนะครับ ติดสถานะสังเวชลกซุนออกแล้วก็เคาทูมันก็จะออกนะครับ ออกตามเพื่อนครับก็คือมีโอกาส 80% นะครับออกตาม นี่ อันนี้ damage ก็อาจจะยังไม่ค่อยแรงนะเพราะว่าเคาทูผมก็ยังไม่ได้ใส่ของ อะไรแบบ option แบบเต็มสูบนะครับอันนี้ก็เอามาลองทับนิดนึงเดี๋ยวก็คงจะต้องหาจิตตำนานของเคาทูมาอัพทะลุเล่นนะครับ อันนี้ เตียนอุยออกปลุกนะครับก็เดี๋ยว ลกซุนออกต่อเพราะว่า เดี๋ยวรอเคาทูมันจะออกอีกไหม เพราะว่าตอนนี้เตียนอุยก็ออกปลุกยังไม่หมดรอบของเกียงอุย หมดรอบแล้วหนึ่งรอบอ๋อมันโควต้าหนึ่งรอบมันได้กี่เดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนผมก็ลืมเดี๋ยวดูว่า ในหนึ่งรอบเนี่ยทำได้มากสุดกี่ครั้งนะครับ6 ครั้งนะครับนี่ ดำเนินการได้มากสุด6 ครั้งต่อรอบก็คือในรอบหนึ่งก็จะออกได้6ส่วนลกซุนนี่ก็ รอบหนึ่งก็ออกได้6เหมือนกันนะครับเกียงอุยรอบหนึ่งก็10 รอบนะครับนี่ส่วนเตียนอุยรอบหนึ่งก็4 ครั้งก็คือใช้โควต้าในแต่ละรอบนี่คือครบเลยนะครับ นี่ก็ฟ้าคนก็หายไปโดยที่ ฝั่งทัพซ้ายผมเนี่ยทางซ้ายเนี่ยไม่เสียจำนวนทหารเลยครับ เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่ง ดูกันให้ชัดๆนะครับการทำงานของเคาทู รอบหนึ่งสามารถออก skill ปลุกตามได้6ครั้งนะครับเท่ากับลกซุนนะครับ แต่เกียงอุยก็อาจจะออกเยอะนิดนึงเพราะว่าได้10รอบเอ้ย10ครั้งต่อรอบ อันนี้เหมือนจะไม่ติดนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับยังสามารถกลับมาออกปลุกได้ต่อ เหมือนเดิมครับก็คือจะใช้ผมก็จะใช้หวังยนจีในการปิดจ็อบนะครับ หากศัตรูมีโอกาสสวนมาแล้ว หวังยนจี รู้ทันนะครับก็ เนี่ยรู้ทันแล้วก็จะมีโอกาสสวนปึ๊บเห็นไหมครับ ผมก็ใช้หวังยนจีในการแบบปิด job ทำ damage แล้วก็จะใช้เตียนอุยปิด job เหมือนกันนะครับเมื่อ ขุนพลศัตรูมีจำนวนทหารต่ำกว่า 50% เตียนอุยมันก็ จะออกไปทุบนะครับ อันนี้ก็น่าจะพลาดแล้ว น่าจะหลุด combo นะครับหลุด combo นิดนึงก็ไม่เป็นไรครับ ก็สามารถที่จะต่อสู้ได้ต่อนิดนึง เพราะว่า ในทัพทางซ้ายผมเนี่ยทัพ เกียงอุยโจโฉเนี่ย ของผมค่อนข้างที่จะไม่เต็มนะครับถ้าเทียบกับทัพฟ้าคนคือทัพฟ้าคนเนี่ยค่อนข้างที่จะ เต็มนะครับทั้งชุดเกาะวิเศษทั้งม้านะครับม้าวิเศษทั้งจิตธาตุนะครับก็ เต็มนะครับจิตธาตุนี่คือเต็มเวล20แทบทุกตัวเลยนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายผมเนี่ย จิตนี้แทบไม่ได้อัพเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับนี่เคาทูเดี๋ยวพอผมอัพ skill ไออัพทะลุเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วน วันนี้ก็ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรสงสัยก็สามารถที่จะถามได้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะรอทำคลิป ตำนานเอี้ยนสีแล้วก็ ขุนพล limited นะครับขุนพลทีมชุดใหม่นะครับ การบุกทิศเหนือของเกียงอุยนะครับเดี๋ยวรอติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ